คุณมีบาดแผลบางอย่างในใจ ที่กาลเวลาก็ไม่สามารถรักษาได้ จริงไหมครับ อาจจะเป็นคำพูดของใครบางคน การกระทำของคนใกล้ชิด หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดในอดีตของตัวเราเอง ที่มันยังคงวนเวียน ฉายซ้ำๆอยู่ในหัวราวกับหนังม้วนเก่า กลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คอยดึงรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า อย่างมีความสุขอย่างแท้จริง เราทุกคนต่างเคยได้ยินว่า เราควรจะให้อภัย แต่สำหรับหลายคนคำคำนี้มันช่างหนักอึ้ง และดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ วันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกคุณว่าคุณต้องให้อภัย แต่ผมจะมาเชิญชวนให้คุณมาร่วมกันสำรวจว่าทำไมการให้อภัยจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่จะปลดปล่อยตัวคุณเองจากคุกทางอารมณ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ตัวว่าได้ขังตัวเองไว้ เพราะการไม่ให้อภัย ก็เหมือนกับเรากำถ่านร้อนๆไว้ในมือ หวังจะขว้างใส่คนอื่น แต่คนเดียวที่เจ็บปวดและเป็นแผลไหม้ก็คือตัวเราเองครับ คลิปนี้คือคู่มือที่จะช่วยให้คุณวางถ่านร้อนก้อนนั้นลงอย่างสง่างาม และเป็นอิสระครับ คนเรามักเข้าใจผิด จริงๆ แล้วการให้อภัยไม่ใช่อะไรบ้าง คุณว่าก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการ เราต้องเคลียร์พื้นที่ในใจของเราก่อนครับ เพราะหลายคนไปต่อไม่ได้ เพราะติดอยู่กับความเข้าใจผิดเหล่านี้ หนึ่ง. การให้อภัยไม่ใช่การลืม บาดแผลยังคงอยู่ บทเรียนยังคงอยู่ ความทรงจำอาจจะยังอยู่แต่พลังทำลายล้างของมันจะหายไปครับ การให้อภัยคือการเลือกที่จะไม่ให้ความทรงจำนั้นมาควบคุมชีวิตในปัจจุบันของคุณอีกต่อไป สอง. การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถูกต้อง คุณไม่จำเป็นต้องบอกว่าการกระทำนั้นโอเค การทำร้าย การหักหลังมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเสมอครับ แต่การให้อภัยคือการยอมรับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว และเราเลือกที่จะก้าวข้ามผ่านมันไป แทนที่จะจมอยู่กับมัน สาม. การให้อภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่นเป็นหลัก นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ เราไม่ได้ให้อภัยเพื่อทำให้เขาสบายใจ หรือเพื่อกลับไปคืนดีกับเขาเสมอไป เราให้อภัยเพื่อตัวเราเอง เพื่อเอาพลังของเรากลับคืนมา เพื่อหยุดการรั่วไหลของพลังงานชีวิตไปกับความขุ่นเคืองในอดีต และ สี่. การให้อภัยไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบ มันเป็นกระบวนการครับ เหมือนการฝึกกล้ามเนื้อ อาจจะมีวันที่ความโกรธย้อนกลับมาบ้าง นั่นเป็นเรื่องปกติ หน้าที่ของเราคือค่อยๆ ฝึกฝนที่จะปล่อยวางมันครั้งแล้วครั้งเล่า จนวันหนึ่ง มันไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป ทำไมเราต้องให้อภัยในมุมมองทางจิตวิญญาณ คุณว่าในทางจิตวิญญาณ การไม่ให้อภัยเปรียบเสมือนสมอเรือขนาดยักษ์ที่ถ่วงชีวิตของคุณไว้ครับ ประการแรกมันคือการปิดกั้นพลังงานชีวิต ความโกรธ ความเกลียด ความแค้น เป็นพลังงานความถี่ต่ำที่หนักอึ้ง การกอดมันไว้ก็เหมือนกับการสร้างเขื่อน ขวางทางเดินของพลังงานดีๆ ความสุข ความเบิกบาน หรือโอกาสใหม่ๆ ไม่สามารถไหลเข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างเต็มที่ เพราะพื้นที่ในใจของคุณเต็มไปด้วยพลังงานเก่าๆ เหล่านี้ ประการที่สอง มันทำให้เราติดอยู่ในอดีต ตราบใดที่เรายังไม่ให้อภัย เราได้ผูกมัดส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเราไว้กับคนคนนั้น และเหตุการณ์นั้นตลอดเวลา ทุกครั้งที่รึกถึง เราก็ดึงตัวเองกลับไปเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นหัวใจของการตื่นรู้ และประการสุดท้าย มันขัดต่อกฎแห่งเอกภาพ ในระดับที่ลึกที่สุดแล้ว เราทุกคนเชื่อมโยงกัน การกักเก็บความเกลียดชังต่อผู้อื่นไว้ในใจก็เหมือนกับการดื่มยาพิษ แล้วหวังให้คนอื่นเป็นอะไรไปครับ พลังลบนั้นมันกัดกินและทำร้ายตัวเราจากภายใน การให้อภัยผู้อื่นจึงเป็นการเยียวยาตัวเราเองในระดับจิตวิญญาณที่ลึกที่สุด การเดินทางสองสายสู่การให้อภัย คุณว่าเอาล่ะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทำไม ตอนนี้เรามาดูกันว่า แล้วเราจะทำได้อย่างไร การให้อภัยมีสองมิติที่ต้องทำไปพร้อมๆกันครับ การให้อภัยผู้อื่น คุณว่านี่คือสี่ขั้นตอนในการปล่อยวางโซ่ตรวนที่ผูกคุณไว้กับคนอื่น ยอมรับความเจ็บปวด อย่ากดทับ หรือทำเป็นไม่รู้สึก อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกโกรธ เสียใจ อย่างเต็มที่ เขียนมันออกมา พูดกับเก้าอี้ว่างๆ หรือระบายกับเพื่อนที่ไว้ใจ การยอมรับคือประตูบานแรก พยายามทำความเข้าใจ ขั้นตอนนี้ยากแต่สำคัญครับ ลองมองจากมุมของเขา โดยที่ไม่ต้องเห็นด้วยกับการกระทำ เขามีความกลัวอะไร เขามีความเชื่อแบบไหน เขาก็อาจจะกำลังทุกข์ในแบบของเขา การทำเช่นนี้จะช่วยให้ลดความเป็นปีศาจของเขาลงและมองเห็นเขาเป็นแค่มนุษย์ที่ผิดพลาดคนหนึ่ง ประกาศเจตนา พูดกับตัวเองเบาๆ หรือเขียนลงไปว่า เพื่อความสงบสุขของตัวฉันเอง ฉันขอเลือกที่จะเริ่มต้นกระบวนการให้อภัยในครั้งนี้ นี่คือการเอาอำนาจกลับคืนมาเป็นของเราครับ ปลดปล่อยผ่านจินตภาพ คุณว่าลองหาที่สงบสงบ หลับตาลง จินตนาการเห็นคนคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าคุณ และเห็นเชือกหรือโซ่ตรวนที่เชื่อมระหว่างหัวใจของคุณกับเขา จากนั้นจินตนาการว่าคุณกำลังใช้กรรไกรสีทอง ค่อยๆตัดเชือกนั้นให้ขาดออกจากกัน แล้วอวยพรให้เขาไปตามทางของเขา และอวยพรให้ตัวคุณเองเป็นอิสระ หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยมันออกมาครับ การให้อภัยตัวเอง คุณว่าสำหรับหลายคนการให้อภัยตัวเองนั้นยากกว่าการให้อภัยคนอื่น นี่คือขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณโอบกอดตัวเองได้อีกครั้ง เผชิญหน้ากับการกระทำ คือยอมรับอย่างซื่อสัตย์ว่าเราทำอะไรลงไป โดยไม่ต้องหาข้อแก้ตัวหรือกล่าวโทษคนอื่น แค่มองดูความจริงตรงๆว่า ใช่ ฉันได้ทำสิ่งนั้นลงไป เมตตาต่อตัวเราในอดีต นี่คือหัวใจสำคัญครับ ให้เข้าใจว่าคุณในวันนั้นได้ทำดีที่สุดแล้ว ด้วยสติปัญญา ความเข้าใจ และระดับการตื่นรู้ที่คุณมีณขณะนั้น คุณในวันนี้ที่มีปัญญามากกว่ากำลังมองย้อนกลับไปด้วยความเมตตา ไม่ใช่การตัดสิน สกัดบทเรียนออกมา ถามตัวเองว่าความผิดพลาดครั้งนั้นสอนอะไรฉัน มันทำให้ฉันเติบโตขึ้นได้อย่างไร เปลี่ยนความรู้สึกผิดให้เป็นปัญญา เปลี่ยนอดีตให้เป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุดครับ ทำพันธสัญญากับตนเอง พูดกับตัวเองด้วยความรักว่า ฉันให้อภัยเธอ ชื่อตัวเอง ฉันได้เรียนรู้แล้ว และฉันขอสัญญาว่า ฉันจะใช้บทเรียนนี้เพื่อทำสิ่งที่ดีกว่าเดิมนับแต่นี้ไปครับ อาจจะลองกอดตัวเองเบาๆ เพื่อเป็นการยืนยันคำสัญญานั้นครับ สรุปแล้ว คุณว่าการให้อภัยไม่ใช่สวิตช์ไฟที่เปิดปิดได้ครับ แต่มันคือวิถีชีวิต คือการฝึกฝนที่จะปล่อยวางสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถปาดหน้า เพื่อนร่วมงานที่พูดไม่ดี หรือแม้แต่ตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ ยิ่งเราฝึกฝนกับเรื่องเล็ก กล้ามเนื้อแห่งการให้อภัยของเราก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น และเมื่อเจอเรื่องใหญ่ ๆ เข้ามา เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้ด้วยหัวใจที่สงบและเป็นอิสระมากขึ้นครับ การให้อภัยที่แท้จริง จะนำมาซึ่งของขวัญล้ำค่า สาม อย่าง นั่นคือ ความสงบในใจ อิสรภาพทางอารมณ์ และการได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง ซึ่งทั้งหมดนี้คือรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่งบนเส้นทางสู่การตื่นรู้ครับ ผมรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และอาจจะเจ็บปวดสำหรับใครหลายคน ผมขอส่งพลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังอยู่ในกระบวนการนี้นะครับ และผมจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมัน แค่คุณตัดสินใจที่จะรับฟังเรื่องนี้จนจบ ก็ถือว่าคุณได้เริ่มต้นการเดินทางที่กล้าหาญที่สุดแล้วครับ หากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีความหมาย และอยากแบ่งปันพื้นที่ปลอดภัยนี้ให้กับคนอื่น ๆ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเรานะครับ และผมอยากจะชวนคุณมาคอมเมนต์แบ่งปันกันด้านล่าง บางที แค่คำว่า ฉันกำลังพยายามอยู่ ก็อาจจะเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้ใครอีกหลายคนได้ครับ ขอบคุณที่ใช้เวลาร่วมกัน ขอให้หัวใจของคุณได้พบกับอิสรภาพและความสงบสุขที่คู่ควรครับ